ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเช่นสงคราม บางครั้งเราก็ต้องจำใจเลือกได้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ ทว่าบางทีคนที่เราทิ้งไว้เบื้องหลังเขาอาจจะยังอยู่ เพื่อรอการแก้แค้นจนกลายเป็นตำนานที่เหล่านักเดินทางบนหุบเขาต้องหวั่นเกรงจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง yokai Memo ที่ที่ตำนานและจิตวิทยาเชื่อมต่อกันด้วยความเป็นจริง เนื้อหาต่อไปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยวันนี้ช่อง yokai Memo ขอนำเสนอเรื่องของ yamauba yamamba โอนิบาบา แม่มดแห่งหุบเขา ยายเฒ่าแห่งภูผา ชื่อทั้งหมดคือชื่อของนาง แต่รวมๆเราจะเรียกว่ายายจ๋า เพื่อให้ผู้ฟังและแอดมินเข้าใจตรงกัน No Booby ยายนะคะ โอเค ต่อไปมาพูดเรื่องไทม์ไลน์ของยายจ๋ากันดีกว่าเนอะว่าตำนานของยายจ๋าเนี่ยเกิดมาช่วงยุคปี 1336 ถึงปี 1573 ที่บูมมากๆ ซึ่งต่อไปนี้จะเป็นการสรุปสงครามสำคัญในยุคมุโรมาจินะคะ ที่มีผลต่อโครงสร้างอำนาจและการปกครองของญี่ปุ่นในเวลาถัดมา การเกิดสงครามแย่งชิงพระราชบัลลังก์เป็นเรื่องปกติก็จริง แต่ในที่นี้เกิดขึ้นระหว่างสำนักทางใต้และสำนักทางเหนือตีกัน ทำให้เกิดสงครามโกนันโช หรือนานบุกุโชขึ้นมา โดยผลสรุปคือชนะโดยฝ่ายโชกุนอาชิกางะ และทำให้ราชสำนักเหนือมีอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ความชอบธรรมของโชกุนก็ถูกตั้งคำถามในเวลาต่อมา โอเค ถัดมาเรามาคุยเรื่องสงครามโอนินกัน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของยุคเซ็นโงคุ ซึ่งเกิดจากความขัดแย้งระหว่างทายาทของโชกุนอาชิกางะ จริงๆอ่ะโชกุนคนนี้มีลูกเป็นสิบสิบคนเลย แต่ที่เด่นๆอ่ะมีอยู่แค่2คน คนที่9กับคนที่10 คนที่9ตัวพี่ชายเนี่ย เขามีความสามารถอยู่ก็จริง แต่ดันกลายเป็นต้นเหตุ เพราะก่อนหน้านั้นโยชิมาสะยังไม่มีทายาทและได้วางตัวน้องชายตนเองเป็นทายาท ทีเนี้ยถัดมาตัวน้องชายทางขวามือนะ เดิมมาเป็นพระแต่ถูกดึงตัวมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่ง ทีเนี้ยพอตัวพี่ชายอ่ะมีลูกขึ้นมา เขาก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองให้กลับเป็นทายาทแทนลูกชายของพี่ ทีเนี้ยก็เลยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเต็มที่ แล้วก็นำไปสู่สงครามโอนิน จบลงที่เกียวโตถูกเผาวอด เมืองเสียหายเละ โชกุนต่อให้ขึ้นมาได้จริงก็ไม่ได้มีอำนาจจริง และขุนศึกท้องถิ่นก็เรืองอำนาจแทน โอเค เลิกดูไดเมียวตีกัน แล้วมาดูยุคเซ็นโงคุกันดีกว่า ซึ่งแม่งก็เกิดพร้อมกันนั่นแหละ แม้จะเริ่มในยุคโรมันจิ แต่ก็กินเวลาต่อไปถึงยุคอสุจิโมโมะยามะ ซึ่งเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นแตกเป็นกลุ่มอำนาจท้องถิ่นหลายสิบจุด และไดเมียวของแต่ละคนก็พยายามทำสงครามกันเพื่อแย่งชิงอำนาจและดินแดน มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เฮียโอดะโนบุนางะของเราขึ้นมาเฉิดฉายในตรงนี้ ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่คนนี้ ใช่คนนี้ จนถึงตอนนี้ทุกคนก็คงเห็นภาพแล้วเนอะว่ายายจ๋าเรา วิวัฒนาการมาจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายดิบเถื่อนขนาดไหนเนอะ ทีเนี้ยตอนแรกอะเรื่องของยายจ๋าเขาเล่าต่อๆกันมาว่าลักษณะเหมือนอสูร มากกว่า อยู่ตามป่าเขาหมกตัวอยู่ในนั้นผมยาวๆเขี้ยวยาวๆไล่ล่าคนที่มาตามทางอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังอะ เนื้อเรื่องยายเราเปลี่ยนไปว่ะ มันกลายเป็นเรื่องของแม่มด ที่มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ทีนี้มาพูดถึง เรื่องการกำเนิดของยายบ้างดีกว่ามันมีหลายแบบแหละแต่ยุคแรกๆอ่ะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ขาดแคลนอาหารเศรษฐกิจล่มสลายครอบครัวหลายครอบครัวมีฐานะยากจน จนกระทั่งต้องทิ้งลูกแรกเกิดของตัวเอง หรือแม่ของตัวเอง คนแก่คนชราอย่างเงี้ยพาเข้าป่าไปแล้วก็ทิ้งให้เธอตายอยู่ในนั้น บางกรณีเธออาจจะโกรธแค้นหรือสิ้นหวังทำให้กลายร่างกลายเป็นปีศาจกินคน หรือเข้าสู่ด้านมืด และใช้มนต์ดำ จับเหยื่อมากินตามป่าเขาตามกระท่อมและอื่นๆเอาละเราได้เข้าสู่ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเราช่วงแรกในที่สุดนะคะ <laughs> ซึ่งในช่วงนี้เราจะอิงตามตรรกะได้ว่าความขาดแคลนการกดดันให้ผู้คนบางส่วนที่ไร้ทางเลือกในยุคนั้นดิ้นรนโดยการกินเนื้อมนุษย์ด้วยกัน เพื่อประทังชีวิตแต่มักจะเลือกคนที่ไม่รู้จักเพราะอะไร หรือเพราะทำให้พวกเขารู้สึกผิดน้อยลง พฤติกรรมของคนที่เลือกทำร้ายคนแปลกหน้าแทนที่จะเป็นคนใกล้ตัวสามารถอธิบายได้ผ่านหลักของ คุณอัลเบิร์ต บันดูรา ซึ่งจะเป็นการอธิบายผ่านหลักของ moral disengagement การแยกตัวตนออกจากศีลธรรม บางคน เมื่อเขาคิดว่าเขาสามารถแยกการกระทำออกจากศีลธรรมของตนเองได้พวกเขาจะคิดว่าเฮ้ย มันปกติ แล้วเขาก็จะไม่รู้สึกผิดมากนัก ซึ่งหนึ่งในกระบวนการของมันก็คือ dehumanization เป็นการลดคุณค่าความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น การทำให้ผู้อื่นกลายเป็นคนนอกกลุ่ม มักเกิดขึ้นเมื่อผู้ถูกกระทำเป็นคนแปลกหน้าหรือไม่มีความสัมพันธ์ทางอารมณ์กับผู้กระทำหรือไม่มีสายสัมพันธ์โดยตรงจะทำให้รู้สึก ห่างและรู้สึกผิดน้อยลง และมันยังสามารถลิงก์กับ de-individualization ซึ่งอธิบายว่าเมื่อบุคคล รู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่มีตัวตนเฉพาะเจาะจงเช่นไม่รู้ชื่อไม่รู้เรื่องราวไม่เห็นหน้าชัดเจน เขาก็จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนที่แท้จริงและ ลดแรงยับยั้งชั่งใจในการทำร้ายลงได้ เอาละทีนี้มาฟังเรื่องซึ้งเศร้าของยายจ๋าบ้างดีกว่า เวอร์ชันของ yamauba เวอร์ชันเศร้าๆก็คือ yamauba เคยเป็นหญิงสาวที่มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายในหมู่บ้านเล็กๆแต่หลังจากสามีและลูกๆทอดทิ้งเพราะความจน หรือความกลัว ชีวิตของเธอก็เลยเปลี่ยนไปตลอดกาลหญิงชราผู้นี้จึงหลบหนีไปยังภูเขาลึก เธอกลายเป็นปีศาจทั้งโศกเศร้าและแค้นฝังใจ หลังจากนั้นความเจ็บปวดทั้งหมดก็ทำให้เธอถูกทอดทิ้ง ทำให้เธอมักสาปแช่งผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาในถิ่นเธอด้วยความหวังว่าอาจได้รับชะตากรรมเหมือนกัน นั่นคือความโดดเดี่ยวและความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน อย่างไรก็ตามบางครั้งความโศกเศร้าของเธอก็ทำให้เกิดความเมตตา ถ้าใครเข้าใจเห็นใจ เธอก็จะให้พรแล้วก็ยกโทษให้ ตามปกติเนี่ยเรื่องของ yamauba จะเกิดขึ้นตามทางภูเขา ใน ป่านู่นนี่นั่น แต่มันจะมีอยู่เมืองนึงจำไม่ได้เหมือนกันว่าเมืองอะไร <laughs> yamauba เนี่ยเข้ามารุกรานถึงในเมือง แล้วมันเป็นเรื่องของสามพี่น้องที่ถูกทิ้งเอาไว้ในบ้านชั่วคราวให้อยู่กันเองตามลำพังโดยที่คนแม่เนี่ยเขาไปเยี่ยมหลุมศพของสามีตัวเอง ก็เลยปล่อยไว้แล้วเตือนเด็กๆว่าอย่าออกมาเชียวนะอย่าเปิดด้วย ถ้าไม่ใช่แม่นะห้ามเปิด เตือนแล้วนะ แล้วแม่แกก็ไป ทีนี้เวลาต่อมา yamauba มา แล้วเด็กมันก็มองใครวะ แม่เปล่าวะ เฮ้ย มือแม่งขนเยอะ ไม่ใช่แน่เลย ตอนแรกโชคดีว่าปิดประตูได้ไป ทว่าถัดมายายแกโกนขนโกนแข้งมาเรียบร้อย เด็กก็เห็นอีกว่าหน้าไม่ใช่ ยายแกก็เปิดประตูมาอยู่ดี ปัง สุดท้ายบุกเข้ามา กินน้องคนเล็กของบ้านเข้าไป เหลือ พี่คนโตกับน้องคนรอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้า เรื่องนี้จบลงที่ว่าเด็กสองคนนี้ รอดเพราะมีคนมาช่วย แต่ มันก็ถูกนำมาเป็นอุทาหรณ์ให้ลูกหลานเหลนโหลนต่อๆไปว่าเป็นเด็กไม่ดีอ่ะ yamamba จะมาพาตัวไปนะ ต่อมาเรามาถึงชุด Psychology ชุดที่2นะคะ ซึ่งอย่างตำนานของ yamauba เนี่ย ถ้าไม่เชื่อฟัง yamauba จะเอาไป มันลิงก์กับ fear based learning กลไกการเรียนรู้โดยใช้ความกลัว เมื่อเรื่องราวของปีศาจที่ถูกเล่าซ้ำๆ มักช่วยเพิ่มความตระหนักต่อสถานการณ์อันตรายให้กับเด็กอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเมื่อเป็นเรื่องที่เด็กเข้าใจได้ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่เชื่อฟัง 2. การใช้ social referring อาศัยอารมณ์ของผู้ใหญ่ เด็กมักมองหาปฏิกิริยาทางอารมณ์จากผู้ใหญ่เมื่อเผชิญเรื่องที่ไม่คุ้นเคย เช่น หลังฟังนิทาน หากผู้ใหญ่แสดงอาการกลัวหรือหนักแน่น เด็กจะรับรู้ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงจังและควรเชื่อฟัง 3. การใช้สัญลักษณ์แทนหรือ symbolic communication คือการบอกว่าเมื่อยามาอุบะจะเอาไปเป็นการใช้สัญลักษณ์แทนผลที่จะตามมาแทนการใช้คำพูดอธิบายยาว เช่น ระวังเขตรั้วใกล้ลานรถ ซึ่งในเด็กจะจับจุดได้ง่ายและเกิดความกลัวทันที ในที่นี้ yamauba อาจจะหมายถึงความมืดและคนแปลกหน้า หลังเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคืออาจทำให้เด็กเชื่อฟังได้ในทันที และทำให้เด็กตระหนักรู้ได้ด้วยตนเองว่าอะไรอันตราย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งสังเกตการณ์ ส่วนข้อเสียอาจกระตุ้นความกลัวเรื้อรัง เช่น กลัวกลางคืน อาการแพนิค หรือกระทบความไว้วางใจระหว่างผู้ปกครองและตัวเด็ก ในมุมมองของ Reddit ที่เจอมาคร่าวๆ มีการพูดถึงด้วยว่าการใช้วิธีนี้อาจไม่ได้ผลทันทีก็จริง แต่ผู้ปกครองบางส่วนก็มองว่าเป็นวิธีที่หนักเกินไปและอาจสร้าง trauma ได้ แม้ yamauba จะถูกบรรยายว่าเป็น yokai ปีศาจของญี่ปุ่น แต่บางครั้งตำนานก็เล่าว่า yamauba ก็มีด้านที่อ่อนโยนและเป็นแม่ เช่น เป็นมารดาของคินทาโร่ วีรบุรุษในตำนานของญี่ปุ่น และบางท้องถิ่นก็เชื่อว่าเป็นการไปเยี่ยมเยียนเธอ อาจได้รับโชคลาภและความมั่งคั่งจากพรของเธอด้วย ทั้งโชคและคำสาป แล้วแต่กรณี เช่นเดียวกับภูเขาที่อุดมสมบูรณ์แต่ก็ยังคงความอันตรายไว้ ในกรณีนี้เราจะยกถึงคำพูดของโอริคุชิโนบุ ซึ่งเป็นนักคติชนอาจเป็นเหมือนภรรยาของยามะโนคามิ นั่นคือสิ่งที่เขากล่าว ซึ่งเป็นเทพของขุนเขา ในเคสแรกใครก็ตามที่เผลอเข้าไปในอาณาเขตของ yamauba โดยไม่ได้รับอนุญาตอาจถูกหลอกจนหลงทาง เจ็บป่วยหรือประสบโชคร้ายอย่างหนัก เพราะเธอมีพลังในการควบคุมและดูแลธรรมชาติ รวมถึงจิตใจของมนุษย์ ในส่วนที่2 ภาพอาจจะป่าเถื่อนสักนิดเราจึงต้องเซ็นเซอร์ไว้นะคะ เรามักเห็นเธอเป็นผู้หญิงชราธรรมดา ดูไม่มีพิษภัย ให้ความช่วยเหลือโดยการเสนอที่พัก หรืออาหารแก่เด็กนักเดินทางที่เหนื่อยล้า ทว่าในเวลาที่แขกหลับสนิท yamauba มักจะเผยร่างที่แท้จริงออกมา เป็นหญิงชราน่ากลัว มีเขี้ยว มีเขางอก โดยมักใช้เวทมนต์อันทรงพลังในการจัดการกับเหยื่อที่น่าสงสาร ในตำนานหนึ่งกล่าวว่ามีชายคนหนึ่งหลงทางเข้าไปในถ้ำของ yamauba เขาเกรงกลัวแต่ก็แสดงความพยายามอย่างจริงใจทำให้เธอเปลี่ยนใจและไม่ทำร้ายเขา พร้อมทั้งมอบของหวานล้ำค่าให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย โดยความเชื่อลักษณะนี้ทำให้ yamauba เป็นลักษณะของความลึกลับ และพลังธรรมชาติที่สอนให้มนุษย์รู้จักทั้งความกลัวและความเคารพในสิ่งที่ไม่รู้จัก เมื่อเรา apply ในความเป็นจริง ก่อนหน้านี้เรามีการพูดถึงเรื่องที่นางลงมาหาเหยื่อในเมือง เนื่องจากใบหน้าน่ากลัว บ้างอาจมองว่า yamamba เป็นหญิงชราผู้ผ่านความยากแค้นต่างๆ นานา นางอาจแวะเข้ามาเพื่อทำงานในเมืองหรือหมู่บ้าน เพื่อเอาของเข้ามาขายเฉย แล้วนางเป็นของแรในหมู่บ้านไง เขาก็เลยว่ากันว่าถ้าเงินที่ได้จากนางอ่ะ ใครได้ไปโคตรโชคดี แล้วมุมมองที่ดูอ่อนโยนนั้นน่ะ แสดงความเป็นมนุษยธรรมต่อกัน ทำให้ตำนานของแม่มดเฒ่าอาจเป็นเพียงความเชื่องมงาย ในการมองผู้หญิงแก่ไร้ญาติมิตรที่ต้องการที่อยู่อาศัย หรือถูกกีดกันออกจากหมู่บ้านเท่านั้น ซึ่งจุดนี้เองทำให้เรื่องของนางนำไปสู่การเชื่อมกับเทพภูเขา เอาละตอนนี้คือของแถมนะคะ ดูให้ดีค่ะ ดูให้จำ แน่นอนนะคะ ตอนนี้คือเรารู้จักเทพของเรากันดีแล้วเนอะว่ายามาอุบะคืออะไร นางเป็นเทพหรือปีศาจ หรือเป็นแค่สิ่งที่คุณควรจะเชื่อและไม่ควรลบหลู่ ตัดสินใจเอาเองค่ะ แล้วทีเนี้ยมันมี คล้ายๆกับแม่มดกึ่งเทพเนี่ยอยู่อีก3ประเภทจากอีก3ประเทศ นะ อย่างเช่นบาปายาก้า เป็นหญิงชราในป่าลึกผู้มีบ้านตั้งอยู่บนขาไก่ อันนี้ก็เป็นโซนของรัสเซียเนอะ ต่อมานะคะ เราจะมาพูดถึงลาเบฟานาซึ่งเป็นแม่มดชราของอิตาลีที่เป็นคนที่ใจดีมากๆ แม้จะหน้าตาน่ากลัว แต่นางชอบมาแจกของขวัญให้เด็กดีในช่วงต้นปี บางเรื่องกล่าวว่านางเป็นหญิงที่โศกเศร้าจากการสูญเสียลูกไป เลยออกตามหาพระเยซู และมาทำตำแหน่งนี้ ต่อมาคือคายาออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งนางเป็นเทพีฤดูหนาวของไอร์แลนด์หรือสกอตแลนด์ เป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติอันรุนแรงตามฤดูกาล และบางตำนานก็บอกด้วยว่านางมีพลังในการสร้างภูเขาและควบคุมพายุ มักอาศัยอยู่ในป่าเขา มาจนถึงตรงนี้ได้ พวกคุณเก่งมากค่ะ <laughs> ในขณะที่ฉันพยายามอธิบายให้พวกคุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน <laughs> หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย ขอฝากช่อง Yokai Memo ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ที่ที่ตำนานและจิตวิทยาเชื่อมโยงกัน ฝากกดไลค์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ตามไปดูเรื่องราวของเราเพิ่มเติมใน TikTok ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ Good night.